ครับผม
ได้เนาะที่ทั้งหลายที่ผ่านมา
อืม เออ
อ่า
มีผู้สูงประมาณน้ำมันเนาะ
อ่า
อืม มีผู้ได้โชคมานำบ่บัดนี้
เออ
เออ
เออผู้เพิ่นมาหาอยู่พี่เพิ่นกระส่งมานำอยู่ล่ะเพราะว่าบ่ได้บอกหลายตัว
เออโอ้ ที่เขาจะเอามากินข้าวกินน้ำ
แม่นเพิ่นถามได้แต่ใดเนาะแม่นางกันโอ้ยสามห้าสี่หกน่ะหนึ่งสี่หกถึงดอกว่า
โอ้
โอ
ที่โลดจะบอกเพิ่นซ้ำนี่ล่ะเออกันออกตัวนี้ผมมีกลับมาให้อีกเด้อผู้ใดก็ได้
้
โอ้
เพิ่นก็จินเรา
วนขึ้นฮอดระบบปานนี้
เออสิทอนเราเตี้ย
โอ
เออ้อืม
บอกสามหากับสี่หก
แมนโค้งสุดท้าย
อืม
อ่า
อืม
มือสุดท้ายแล้ว
โอ
เออ
้
สามห้าสี่หกดอก
เมื่อ เอ่อตอนก่อนเลขที่ออกนี่ คือว่าเพิ่นเอารถอิหยังก็มาเติมน้ำมัน
เอ้ยหก
ผู้เก่าหั่นติ
หกเก้านั่นละ
โอ้ผู้บอกงวดที่ที่ก่อนผ่านมาเนี่ยนะอืม
หก แมนผู้พายปืนต้นใหม่ละ
โอ้
<laughs> ให้ปืนขึ้นต้นไม้
เออ
เออ
โอ้ผู้เพิ่น
แต่งวดตอนมาเพิ่นก็ขี่รถกันนี่ละมาหกสี่นี่ละ
อืม
เออ
หกสี่ศูนย์สามมางวดมานั่นน่ะบัดนี้เลยว่าเอาขี้การ์ดมาบ่ได้บัดนี้ย่ำเลยไปเปลี่ยนมามันเป็นสี่ห้าหกขี้
เออ
อ่ะ
การ์ดเพิ่นนั่น
โอ้
ครับ
บอก
นะ
บอกไปเปลี่ยนมาไหม
อ่าที่การ์ดเจ้ามันสี่ห้าหกเด้เลยว่า
โอ
โอ
ซี่
อื้ ม
บัดนี้
อืม
เพิ่นก็เหมือนก็เลยมาอีกขึ้นนั่นก็เลยหนีมาฝันอีกเนี่ยแล้วครับหกสี่ศูนย์สามมาอีก
เออ
อ้าว
มันเป็นรถเจ้าครับมายังอีก
โอ
เออ
งวดงวดก่อนเห็นเราขับหนึ่งสี่หกมาเห็นบ่
้
เออเออ
อันนี้เรางวดนี้เราก็เลยขับอันนี้ล่ะหกสี่ศูนย์สามมา
โอ
มัน้เป็นรถเจ้าเอามายังอีกนะ
อืม
งวดนี้บ่
แล้ว บ่อัน
โอ้งวดที่ผ่านมาว่างั้น
อันอ่างวดที่ผ่านมา
อืม
เออที่ที่ไปที่มาของสี่หกหกสี่อ่ะ
ว่าหันนะ เออ เออแล้วอัน
อ่า
อืม
ที่การเล่าผ่านเจ็ดสามแปดเอ็นเงินมาแปดสามเจ็ดมาบ่แม่น้องเจ้ามันหนึ่งสี่อันสี่ห้าหกฉันจำได้อยู่ก็เลยวางสิ
เออ โอ
อ่า
้
นะก็เลยนี่ล่ะได้ได้ก็เลยคิดว่ามันมีสี่หก
อืม เออ เพราะว่า
เพราะว่าเคยฝันเห็นเล่ามันเป็นเลขสี่หก
โอ
ก็เลยเลยว่าเอาสี่หกนำ
้ เออย่ำไปย่ำมากลับไปกลับมาอยู่ว่าสอ
อ่า
อืม
อ่าอย่างละเพราะว่านี่แหละ
อืม เออ
บัดนี้ขึ้นเมื่อคืนนั่นขึ้นต่อหมู่บ้านเนี่ยขึ้นบ้านเนี่ย
หลังหวยออก
แมนหลังหวยออก
โอ
โอ้้
เอามาอีกแล้วบาทเนี่ย
เออ
เออ
ขับรถคันดำของฉันได้บาทเนี่ย
เอ
โอ้โห
ขับไปโรงงานผลเก่าหมองเห็นงานผล
า เออ
โอ้
อ้าวหัวหน้าขับไม่ยังไฟก็มาเปิดคือมีความสามารถขับมาได้ว่าสัน
เห็น
เออ
ว่าไฟตารถก็บ่เปิดว่าสันว่าขับมาได้ยังไงก็เลยวางเถอะเพิ่นก็บ่
ทางเต้ โอ้โท เออ
อืม
ปากคือเก่าเพิ่นก็ยิ้มคือเก่าแล้วเพิ่นตายแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นตายแล้ว
โอ
อืม้
อันนี้เจ้าขับมาได้ไงไฟก็บ่เปิด
อืม
อืม
อันนี้ก็เลยเลี้ยวเบิ่งรถเจ้าของเอ้ารถฉันเป็นหยังคือจังยางหัวละบาดนี่เจ้าไปเหยียบหยังมาบัดเลยว่ารอรอหลังแบดแต่แต่อยู่
เออ
โอ
เจ้าขี่มาอย่างไงเราไปเหยียบหยังมาไปอันอันนี้ให้เด้อก็เลยวางเสีย
้
เออ
อืม
ไปป้ายซันเด้อนี่ว่าซั่นดอกอ่ะ
อืม
อืม
เว้ากันอยู่โดนเติบเพิ่นก็ยิ้มอย่างเดียว
ครับผม
ก็ยิ้มอย่างเดียวก็เลยสะดุดตื่น
โอ
โอ้้
ตะเลกันโรงงานหั่น หนึ่งห้าหนึ่งทับห้าเก้า
อ่า
โอ้เลขที่ของโรงงาน
แม่นเลขที่
ไปเห็นอยู่โรงงานมาเถอะ
แม่นอยู่โรงงานคือจังอยู่โรงงานเก่านั่นแหละสถานีโรงงานเลยแล้วขับไป
อืม อืม
อืม
โอ้ย ยางยางหัวติ
เออ
อืม
เรียกว่าพ่อเลยเบิ่งเลขเลขรถยังอันที่ขอบจาก
ขอบยางกับขอบสิบห้าเด้
ฮะ
อืม
ยางกับขอบสิบห้า
ห่วยแล้วไปเบิ่งมายันแล้ว
บ่อยู่มันมาบ่ได้ยังว่าคนของกันนะว่าบ่ได้ยังว่าฝันนี่เป็นจริงก็ยังเอา
ขอบสิบห้า
เออ
อย่างหัวอีหลีก็ยัง
ตื่นสอบมาอย่างหัวอีก เอ้า
ไอ้บอกว่า
เบิ่งเคยเบิ่งแล้วรถคันนั้น
เดี๋ยว
ยางขอบสิบห้า
เด้อ
แม่น
เอ้าเลขที่โรงงานเท่าไหร่ก่อน
หนึ่งห้าหนึ่งทับ
หนึ่ง
เออ
ทับห้าเก้า
เออ
ห้าหนึ่ง
อ่าทับห้าเก้า
อืม
แต่ยังมาคนกองกันรถเต็มแล้วอ๋อเลยแล้วบางอย่างรถเจ้าของรถแบตแต่แต่ล้อหลังอีหลี
โอ
เออ
ก็ยังว่าฝันนี่เป็นจริงเด้อดิ
้ เอ้าขั้นทะเบียนนั้น
หกไอ้หกสามศูนย์หนึ่งอ่ะนะเอ้าบ่แม่น
หกสามศูนย์หนึ่งอ่ะ
สามศูนย์หกหนึ่ง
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 แม่น
อืม
อ่ามันเห็นว่าว่าฝันมันเป็นจริงตัวนี้สนอกบ้าน
ตื่นสอบมาอย่างเตะเต้
โอ
โอ้ยขนของขึ้นเต็มเบิดได้สิมาเปิดไทยเพิ่นเอาบักแตงเอายังใส่ให้แล้วเด้
้
อ่า
น่าแล้วว่าบักแตงขายซอยหน้าแน่สั่นก็เลย
ยางคันนั้นขอบสิบห้าเลย
ขอสิบห้าที
แม่น
จากมาว่าได้เบิ่งทุนอยู่ถ้างั้นเนี่ยโอ้ยหามเงยสั่นทั้งสวยเลยว่าได้เบิ่งหดละขอบรอรถซั่นดอก
โอ้ เออ โอ
ยังว่าเจ้าขอ้บรอรถแม่ติ
ฝันเป็นจริงอีหลี
เลยฝันเลยเป็นจริงก็ยังว่าก็ยังว่าฝันเป็นจริง
อย่างเปลี่ยนเปลี่ยนเลยวะจี
เออ
อยากไปเล่นเปียดอยู่รอหลังคือกันล้อที่เหลียวเห็นเราขับมานั่นล่ะมันเปียดน่ะ
อ่า
เออ
เออ ก็ล้อที่เราขับมาล่ะเหลียวเห็นน่ะล่ะ
โอ้ขังไส้
อืม
อันเออแม่นขางใจทั้งนี้ล่ะ ขางทางบ่
ขอบสิบห้าได้รถยางคันนั้น
อื
เออ
ม
โอ้ก็มาตรงกับอันเลขกัน
ก็เลยว่า โรงงาน
โรงงานอีก
อืม
หนึ่งหาหนึ่ง
อ่า
หนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
ทับห้าเก้า
หนึ่งห้าหนึ่งทับห้าเก้า
อืม
โอ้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 
อื
อะไรว่าเดิน
ม
ตื่นขึ้นมาเด็กคนกองขึ้นรถบัสสิมา เลี้ยวเบิ่งล้อรถเจ้าของเปเล็บเสพเอาไปอ้าวคือฝันเป็นจริงของกูเลี้ยวเบิ่งแถนอสนอ
รถ
เออ
รถคันนั้นมันมันเลยถ้าฝันเห็นนี่ยามเด
เออ
แม่น
มีเฮ่หรอเด้
นี่ว่าแน่นอนเลยล่ะใจสิมาตัวใดทันละบัดเฮ้ยสิมาเบิดทันยังบ่ฮู้
เออ เออ
ช่วงช่วง
สี่ตัวนี่
คิดว่าอยู่ในนี่ล่ะเพราะว่างวดก่อนก็มั่นใจว่าเลขอยู่ในนี่ล่ะหาเอาเด้อพี่น้องวัน
อ
เออื
<laughs> บอกว่าอ่อนลงไปก็ได้บอ
ม
ปีใด
กว่าเลขอยู่ในนี่ล่ะบ่ไปใส่ดอก
เออ
ปีใดครับปีไก่หรือปีกวนนะเฮ้ยอันพญานาคเป็นรถเป็นอะไรไหม
นี่แต่ว่า
อ่า
เอา
คืนตัว
เอา
คืนมาวันพระว่าหันพระใหญ่
ว่า วังหันกับว่าขึ้นเป็นบ่
แม่นคืนวันพระใหญ่หั่น
ที่
เฮ้ยเออ
เออ เออ
คืนวันพระใหญ่นะ อาจจะมางวดนี้ก็ได้หกหนึ่งเนี่ย
เออ
เออ
ล่างล่างอาจจะมาหกหนึ่ง
เออ
ฮะ
ล่างคิดว่ามันอาจจะมาหกหนึ่ง
ล่าง
แม่น
ล่างอาจจะมาหกหนึ่ง
แม่น
เออ
โอ้โท
ล่างจะมาหกหนึ่ง
อืม
อ่า
คิดว่าล่างจะมาหกหนึ่ง
โอ้ อ่า
เบื้องต้นไปก่อนหกหนึ่ง
แม่น
เออ
อืม
หกหนึ่งนั่นล่ะ
อืม
พี่หันไปตัดออก
เออตัดเอาอืม
อันที่เลียไปตัดเอารถหาหนึ่งหกหนึ่งก็ว่ากันไปรถ
อืม
อืม
เนาะ
อืม
ก็ ฝากเป็นแนวทางเนาะ
แม่
อืม
ก็มีแค่นี้ล่ะว่าความฝันคือความฝันน่ะเนาะ
อ่า
แมน
อ่า
แต่ว่าความฝันคือความฝันแม่นนี่ดีได้อล่ะ
อ่า
เอ้มันก็มีฝันกับ
ฝันแม่นเลยเด้พี่น้อง
เออ
ฝันจังซั่นล่ะก็มาสอน
สามตัวสองงวดติดเลยเด้
เออ
ก็
อืม
เว้าสู่ฟังซำนั่นล่ะเพราะว่าฝันจังซั่นก็พิจารณาเอาใดก็มากะจัดเนาะ
อืม
อ่ะ
แต่ว่าย่ำขึ้นหันฝันว่าเราขี่ขี่รถมาหาหัน
ขี่ไปหาที่โรงงาน
ขี่ขั้นทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
แม่นไฟก็บ่เปิดจมให้เพิ่นพร้อมหมดเด้
โอ
เออ
มาเหมือนๆคือจังย่ำคืนนี่ล่ะ
้
โอ
เอาเจ้าขี่มาในห้องละลูกพี่รถไฟบ่เปิดเจ้าคือมีความสามารถแท้สนอก
้
อ่า
ว่า
อืม
ไฟเจ้าคือบ่เปิดเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ยิ้มอย่างเดียว
อ
เออ
เก่งแท้มีความสามารถขี่มาได้จั่งใดว่าเขาคือบ่ตามเจ้าก็เลยวาง
ืม อืม อืม
ปิดไฟแลนเลย
แม่นยึดไฟเลียนมา
อืมดับเครื่องส้นตัวนี้
เออ
อ๋อ
เออ
แต่เดี๋ยวเราเลี้ยวเบิ่งล้อรถเจ้าของระเบิดแต่แต่บัด
เออ
เออ
อ้าวอย่างรถแปรเจ้าขี่มาได้จั่งใดก็เลยวางเถอะ
อ่า
เอาไปป้ายซันเดอร์ซันดอกเลยวางเถอะ
โอ
โอ
ไป้ขี่ยามยังมาละเนี่ยซันดอกว่าไปเหยียบตะปูในโรงงานบ่เลยก็เว้ากับเพิ่นเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ยิ้มอย่าง
้ อ่า
โอ
เดียว้ เลย
ปกติฝันเห็นมันสี่หาสามสี่เทียนี่
แม่น
มีแต่เยี่ยมอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
ต้นต้นไม้น่ะสามตัวแตกเลย
อืม
เออ
อืม
ตอนขึ้นไพ่ปืนขึ้นต้นไม้อ่ะ
แม่น
เออ
อื
อืม
ม
นั่นไง เอาบ่เป็น
งวดหลังมันก็สามตัวอีกเด้
อ่า
เออ
คักเนาะผู้นี้เนาะผู้นี้มาย่ำไรนี่ถึงว่า
เออ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ปากแต่ยิ้มอย่างเดียวเฮาบ่เว้าหยังก็ยิ้มอย่างเดียว
ใครสังเกตเบื้องตอนขี่รถเป็นบ่อปะ
แม่นสังเกตเพิ่น
เพราะว่าขี่ข้างไหนออกข้างนั้น
แม่น
อืม
อืม
เบิ่งเงินเบิ่งก็สิตอนนั้นล่ะกับโรงงานนั่นล่ะเพราะว่าจิตใจคิดว่า
อืม เออ
มันเป็นโรงงานเก่า
เออ
ฮะ
ที่เฮ็ดงานอยู่นำกันนะเพิ่นก็เสียแล้วล่ะ
เป็นโรงงานเก่า อืม โอ้ เออแต่ว่าเพิ่นตายแล้วเนาะ
เพิ่นตายแล้ว
อืมแต่ว่าเพิ่นก็มาให้โชคให้หมานตลอด
มันเสียเลยเด้
แม่นเพราะว่ามันเรื่องแก่นกันนะ
เออ
เราเพิ่นเฮ็ดงานรวมกันเพิ่นกันเป็นลูกพี่แล้วแต่ว่าตำแหน่งงานเพิ่นสูงกว่าเฮา
ครับ โอ
เพิ่นได้กินข้าวสารเขาบ่ได้ดีแล้วมัน
้อ่ะ
เออได้กิน
เออ
หายโศกเขาเด้อ
น้ำได้บ่ได้เพราะว่าอธิษฐานหาเพิ่นเรื่อยนะ
เออ
มันลึงกันเฮ็ดงานยามแลงก็ตั้งวงกัน
เออเออโอ
อ่า
ยามแลงตั้
้
อ
งวงกัน
เออื
ม
จนจำได้ครับ
เออจำได้เบิด
อืม
อื
เนาะ
ม
ฝากเอาเด้อฝากไว้แนวทาง
ฝากไว้เป็นแนวทาง
เอาฝากเป็นแนวทางนี่พวกฝันของเจ๊นางครับยูซี่ครับผม
เรื่องคิดเอาไว้มักตัวใดกับนี่จัดไหน อ่า
อืม
ช่วงนี้ฟันแม่นซะเหลือเกินพี่น้อง
เออ
อ่า
เอฟ ซี
คิดว่ามัน
ช่วงนี้
โอ้ตกนี่
อ่า
เพิ่นมาให้โชคหลาย
คิดว่าหกยังมันไปแล้วยังหกยังยังสิยังอยู่
เออ โอ้ครับผมอืม
เออ เดี๋ยวหกหนึ่ง
เดี๋ยวหกหนึ่งนั่นละแล้วบาดนี้
เออ
อืม
อ่า
อ่าก็เลยว่ามันเป็นลางเลย
แม่นคิดว่ามันเป็นลางเพราะส่วนมากมันมามาลางหก
งวดว่าหันก็ว่า
อื
อืม
มครับผมเอา
อ่า
งวดว่าหันกันแล้วหกสี่สี่หกออกสี่หกอีหลี
อ่า
เออ
อ่า
อืม
นะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟ
เออ
ซีทุกท่าน
ครับผม
เออ
อ่า
สวกสวกมันมันนับรับมาด้วยครับยูซี่ครับผม
เอาครับผมเนาะขอบคุณเจ๊นางครับผม
ครับผม
เจอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จ้า มันมาน้ำกัน
อ่าพี่น้องเนาะ